ฟาร์มม้าสวยๆนะคะ ค่ะ มีหลากหลายสีนะคะ สีดำ สีขาวคาด ก็ ภาพก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่าเขาอยู่ไกลค่ะ ม้าสีขาวคาดแบบนี้ก็จะหาดูยากนะคะ มาใกล้ๆหน่อย ขาวพาด <laughs> รู้ว่าขาวอะไรเนาะ ขาวพาด แล้วก็ มาปั่นจักรยาน ดูบรรยากาศฟาร์มม้า มีมุงหลังคา ธรรมชาติสุดๆนะคะตรงนี้ ตรงโน้นอีกสองตัว ทางโน้น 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 นี่อีก อยากเห็นคอกเนี่ย ใกล้ๆเนี่ย เหมือนเขาใส่เสื้อเลยเนาะ สีดำก็มีนะคะ อ้วนมาก หญ้ามันเยอะเนาะ <laughs> หมาที่นี่ก็จะอ้วนมากเลยนะคะ เพราะหญ้ามันเยอะ เดี๋ยวจะไปดูตรงนั้นใกล้ๆนะคะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ใกล้ตัวนึง แล้วก็จะมีสีขาวด้วยนะคะ ตัวนั้นอ้วนมาก เช้า เลี้ยงเป็นคู่ๆน่าจะไว้ให้เขาผสมพันธุ์กันเนาะ ดูแล้ว นี่นะคะ ซูมเข้ามาใกล้ๆ สีขาว หันหน้ามาหน่อย รถมาพอดี หลบไม่ทัน ค่ะ ไม่หันหน้ามาเลย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย อยากเห็นตัวสีขาวอ่ะ เนี่ยค่ะ ตัวสีขาวสวย และก็จะมีอีกคอกนี้ นี่ อ้วนจังเบย ม้าที่นี่อ้วนจริงๆ อุดมสมบูรณ์นะคะ บรรยากาศที่นี่ กาเด Giardino di Cavolo ที่ใกล้ๆกับตุรินนะคะ พื้นที่เยอะแยะเลี้ยงม้าเกี่ยวหญ้า อันนี้อ้วนมากเลยนะคู่นี้ ดูนะคะ นี่ดูสิ งามด้วยเรียกว่าม้างามเนาะ แบบนี้ก็เรียกว่าม้างามค่ะ บรรยากาศ ที่เรามาปั่นจักรยานนะคะ ว้าว Amazing พันนะ อยากเห็นตัวขาวนี่หันหน้ามาแล้วนะคะ ตัวขาวเนี่ย จ๊ะเอ ยิ้มหน่อย ฮัลโหล ปิดตาทำไมอ่ะ ไม่ให้เขาเห็นหน้าเห็นอะไรเลยเหรอ หันหน้ามาสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ อ๋อ ที่ครอบข้างหน้า อ๋อ ลายแบบนี้ <laughs> นึกว่าปิดตา มันจะปิดตาไหม อ๋อ ตัวขาวอะสวย นางงามนะคะ นางงาม ยิ้มหน่อย ฮัลโหล นี่ สวยมากจ้า ม้านิลมังกรนะคะ ตัวนี้คือม้านิลมังกรสวยมากเลยนะคะ ในนิยายนะคะ เขาก็จะเป็นนางเอกในนิยาย ม้านิลมังกรตัวนี้ สวย อืม ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย